ห้าสิบนาทีเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูสามีภรรยาชาวอาคา
ค่ะ
ลอบขนไอซ์โดนจับได้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งแต่คนเป็นเมียชักชักหรืออาการแบบนี้คืออะไรเข้าสิงเธอหรือเปล่าช่วงหน้ามาดูครับ
ไปล้าง
ไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งผนึกกำลังมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเปิดตัวหลักสูตร Legacy to Legend หรือ แอล ทู แอล อย่างเป็นทางการ หลักสูตรระดับผู้นำที่ถูกออกแบบเพื่อเสริมทักษะการบริหารธุรกิจครอบครัวยุคใหม่ด้วย สี่ โมดูลเข้มข้น พร้อมสร้าง community ทายาทธุรกิจรุ่นใหม่ที่แข็งแกร่ง เพื่อส่งต่อความสำเร็จและความยั่งยืนของธุรกิจครอบครัวไทยแบบไร้รอยต่อ ถ่ายทอดโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศและระดับสากล
Legacy to Legend เนี่ยเรามองถึงคุณค่าธุรกิจครอบครัวไทย อยากให้รุ่นลูกรุ่นหลานทำธุรกิจอย่างต่อเนื่อง สานต่อและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจครอบครัวของตัวเอง Key Success เนี่ยก็คือว่าทุกคนเข้ามาไม่ใช่มาเรียนหนังสือ แต่เรามุ่งเน้นว่าทุกคนจะได้ experience กลับออกไป และจะได้ connection กลับออกไปเขาต้องสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างแน่นอน ผมก็มีความมั่นใจครับว่าธุรกิจครอบครัวของไทยเนี่ยสามารถสานต่อไปได้มากกว่า สาม generation
แอล ทู แอล จะเป็นพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจและผู้นำรุ่นใหม่ของประเทศ จัดขึ้นระหว่าง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์